สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาถึงคิวของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า capcut นะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเพิ่มเสียง นะครับเข้าไปในวิดีโอของเรานะครับ โดยการตัดต่อใน แอป capcut นะครับ ก็คือเสียงที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเป็นเสียงภายนอกนะครับ ไม่ใช่เป็นเสียงที่ ให้มากับแอปนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในแอปนะครับแอป capcut นะครับ เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็กดมาที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่นะครับ สมมติว่าผมมีวิดีโออยู่วิดีโอหนึ่งนะครับ เป็นวิดีโอนี้นะครับ ก็กดเพิ่มเข้ามานะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับอ่าคือวิดีโอของผมเนี่ยนะครับทำมาแบบไม่มีเสียงนะครับ แต่ทีเนี้ย เราจะมาใส่เสียงเพิ่มเติมนะครับ ก็ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมาใส่เสียงที่ ในตัวของแอป ได้เลยนะครับ ก็คือมาที่ระบบเสียงนะครับ มาที่ระบบเสียงนะครับ แล้วก็กดไปที่เสียงอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปที่เสียงนะครับ ก็จะมีเสียงให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีเสียงให้เราเลือกนะครับ ทีเนี้ย เราไม่อยากได้เสียงที่เขาให้มาในนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้เรานะครับกดมาที่คำว่าตรงนี้ครับ เสียงของคุณนะครับ เสียงของคุณนะครับ แตะไปเลย เสียงของคุณเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่คำว่าคัดแยกเสียงออกจากวิดีโอนะครับ คัดแยกเสียงออกจากวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะ กดไปตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราอยากจะได้เสียงที่มันเป็นเสียงที่เราหามา แต่ว่า เสียงนั้นน่ะมันมาพร้อมกับวิดีโอนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะได้เสียง อ่าเอาเป็น อันนี้ นะครับ เอาเป็นอันนี้นะครับอ่า ก็เสร็จแล้วก็เลือกที่คลิปวิดีโอนั้นเลยที่มีเสียงด้วยนะครับ จากนั้นให้เรามากด ตรงนี้ครับนำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นเห็นไหมครับ นำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเรากดเลือกที่วิดีโอของเราเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เสียงที่อยู่ในวิดีโอของเราเมื่อกี้นะครับ ที่เราเลือกมา เมื่อกี้นะครับ ก็จะมาแค่เสียงแล้วทีนี้ อันนี้คือเสียงที่ เราได้ทำการเพิ่มมาจาก จากคลิปวิดีโอของเราเมื่อกี้นะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ให้เรานะครับมากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่ง กดไปเสร็จแล้วเสียงที่เรานะครับ เอามาเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ที่ ในหน้าตัดต่อวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ทีนี้เสียงมันยาวเกินไปนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ ก็กดที่ layer เสียงนะครับ แล้วก็มาเลือกที่แบ่งแยกนะครับ แล้วก็ คลิกอีกทีหนึ่งก็กดที่ เมนูลบตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เสียงพร้อม อจากเดิม ที่วิดีโอไม่มีเสียงนะครับ เราก็จะได้เสียงพร้อมวิดีโอมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็ทำการ ดาวน์โหลด นะครับ โดยการกดที่ลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้นะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ก็กดที่เสร็จสิ้นนะครับ ด้านบน จากนั้นกลับไปดูที่แกลเลอรี่ของเรานะครับ ว่าวิดีโอที่เราตัดต่อเมื่อกี้นะครับ เป็นเสียงแบบไหนนะครับ ก็คือ คลิปวิดีโอนี้นะครับ แตะไปเลย โอเค เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เออเราก็จะได้วิดีโอแบบ มีเสียงที่เราสามารถ เอาเสียงออกมาจากภายนอกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เสียง จากในตัวแอปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มเสียงนะครับจากภายนอก โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ หากใครนะครับต้องการที่จะ เพิ่มเสียงจากภายนอกเราไปดาวน์โหลดเสียงมาจากที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะมาใส่ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็สามารถใช้แอป capcut นี้ แล้วก็ทำตามวิธีที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ